โอเค สวัสดีวันนี้จะมารีวิว เป็น คลิป อันนี้มันจะเขียนว่า Gift Series Gift Series จะเขียนว่า Mini Series Mini Series จะเป็น Iron Man นาตาชา กัปตันอเมริกา My Melody นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดู อันนี้กล่องไม่ต้องสนใจนะ ดูแบบคู่มือกันต่อ อันนี้เป็นของ My Melody นะ กัปตันอเมริกา Iron Man นาตาชามีเสียงอะไรต้องขอโทษด้วยนะ เนี่ยนาตาชา ก็คู่มือเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่า200กว่าชิ้นเลยนะ อันนี้กัปตันอเมริกากี่ชิ้นไม่รู้ กัปตันอเมริกา170ชิ้นนะ ขยับแขนได้ แล้ว ไอรอนแมน170ชิ้น กัปตันอเมริกา130 My Melody 70เล็กมาก แล้วจะบอกว่ามีอะไรมาให้บ้าง นี่ โอเคนะ คือมันจะขยับแขนได้ แบบนี้ อ้าว แขน เอ้ย ขา นาตาชาขาหักนะ นี่ แล้วนาตาชามันจะมีอันวางใส่คือมันไม่ได้เป็นแท่งมานะ มันเป็นบิกเล็กๆมาให้ ก็จะมีเพลท10x10 ก็จะเป็นนาตาชา ไม่ใช่ว่านาตาชาหรือแบล็ควิโดว์นะ เดี๋ยวจะมาให้เปรียบเทียบกันเดี๋ยวนี้ ดูเอาเอง นะ มันอาจจะเร็วไป นี่ อันนี้เป็นแบล็ควิโดว์ นาตาชา ก็คล้ายๆกันอยู่นะ แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่แบล็ควิโดว์หรอก มันน่าจะเป็นนาตาชา หรือก็ไม่แน่ใจอะนะ นี่ เอาไป อันนี้ก็เก็บ แล้วก็มาดู กัปตันอเมริกา คือกัปตันอเมริกาไม่ได้เอามาให้เปรียบเทียบให้ดูนะ กัปตันอเมริกามันก็สวยอยู่ แบบนี้หัวจะหลุดง่าย นะ ไม่มีอะไร ก็ลืมบอก มันก็จะขยับแขนได้ แบบนี้ เดี๋ยวเอาแขนมาให้ดู นี่ข้อต่อแขนมัน จะเป็นแบบนี้ คือชิ้นส่วนเหลือก็เลยมาต่อเป็นแบบนี้ แล้วก็ กัปตันอเมริกาหัวจะหลุดยาก เอ้ย ไอรอนแมนหัวจะหลุดยากมาก คือมันต่อกันหลายอันนะ แขนก็ขยับได้นะ นี่ข้อต่อมันกลมๆเนี่ย ก็นี้ เสียบเข้าไปสองข้างเหมือนกัน แต่ตรงขามันจะชอบหลุดง่าย มีแค่สองบิกนะ ข้างหลังไม่มีอะไร แค่แบบเหมือนดูไว้ว่าสำหรับแบบกำลังจะบิน แล้ว My Melody ไม่เกี่ยวอะไรกับ Avenger เลยฮะ แค่เอามารีวิวให้ดู ซื้อมาพร้อมกันไง เนี่ยสวยอยู่ 70 ชิ้นเองต่อแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะ โอเค ส่วนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย